โอเคครับก็อยู่กับตี๋ซาช่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปถ่ายคลิปที่โรงเรียน ผมบอกเลยว่าวันนี้ต้องสุดใจให้คนมาเฮียคนมา เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปที่โรงเรียนกันนะพี่น้อง นี่ครับ บ้านที่ยังไม่ได้เก็บอะไรไว้เลย แอบถ่ายนี่แอบถ่าย ไม่ได้ปะ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปที่โรงเรียนกันนะครับ เราไม่ได้ไปทำคลิปที่โรงเรียนมาเป็น กี่วันแล้ววะก็หลายวันอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ต้องโคตรสุดใจเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไปพร้อมแล้วก็ลุยครับ วันนี้แม่งถ่ายนานๆไปเลย ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ต้องสุดใจครับแล้วผมจะไม่ อะไรกับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามกดแชร์ นะครับกดแชร์ แม่งโคตรปวดแขน ไม่รู้ว่าเด็กมันจะมาเปล่าเพราะแต่ก่อนแม่งเด็กมาแม่งกูถ่ายคลิปไม่ได้เลย กูบอกเลยนะถ้าเด็กมาแม่งกูกระทืบนะไอสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วกูบอกเลยกูเตะแม่งส้นตีนหักแพ้วอ่ะ แม่งกูมาวันนั้นแม่งกูโคตรเสียเที่ยวแม่งไม่ได้ทำคลิปไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิป แล้วผมจะขอบอกว่าคลิปนี้ต้องโคตรสุด โคตรสุดใจทุกคนคลิปนี้ ขมองกูเต็มเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันทุกคน ไก่ครับไก่ โอ้พรรคประชารัฐ แม่งเขามองกูเต็มเลยเฮียเขามองกูเต็ม นี่ครับโรงเรียน โอ้โหโถแม่งเอ้ยมีเด็กด้วย นี่ครับเรามาถึงแล้วครับโรงเรียน มันมีเด็กด้วยทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะถ่ายคลิปยังไง คือมีเด็กครับมันมีเด็ก ครับเรามาถึงแล้วครับที่โรงเรียน ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ต้องโคตรสุดใจเว้ยแล้วผมมาทำแม่งต้องโคตรสุดใจ ผมบอกเลยผมไม่กลัวเหี้ยอะไรแบบกูบอกเลยกูแม่งกูต้องสุดใจแต่กูจะมาทางนี้อ่ะ กูเป็นเหี้ยอะไรวะกูตื่นเต้นหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย ดูครับเรามาถึงโรงเรียนแล้วครับเราไม่ได้ทำคลิปมาเป็นปี ดูครับเด็กก็มาเล่นกันเยอะ กูบอกเลยวันนั้นแม่งที่กูมาทำคลิปวันนั้นแม่งคือเด็กเล่นเต็มสนามฟุตบอล ตรงนี้แม่งทั่วบริเวณโรงเรียนแล้วกูจะบอกว่าแม่งกูไม่ได้ทำคลิปเลยครับหลังจากวันนั้นกูไม่ได้ทำคลิปกูว่ากูตั้งใจจะมาทำคลิปแม่งคือเต็มหมดเลยแม่งกูไม่รู้ว่ากูจะถ่ายยังไงไอ้หน้าหีไอ้เหี้ย ครับตอนนี้กูก็มีเด็กอย่างน้อยก็สองคนหลายเหี้ยแล้วนี่กูว่า จะมาทำคลิป ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ครับก็กดคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็มาทำคลิปที่โรงเรียนครับ เรามีอุปกรณ์กล้องแล้วครับก็ราคาก็ประมาณพันกว่าของจริงครับเราซื้อมา นี่ผมดูดิผมไม่ได้จับโทรศัพท์เลยเนี่ยผมผมจับนี่อย่างเดียว นี่ดูครับ ฝนก็เพิ่งเพิ่งตกนะครับก็ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับฝนก็เพิ่งตก ก็ไม่ได้อะไรนี่เราก็มาทำคลิปที่โรงเรียนแล้วเด็กแม่งมันมองกูโคตรเยอะ ก็ไม่ต้องถามครับว่ากูทำอะไรก็ไม่ต้องถามก็แค่นี้ไอ้สัตว์ไอ้หน้าหี นี่แต่ก่อนผมก็จะมาทำคลิปตรงนี้แหละเนี่ยมานั่งถ่ายตรงเนี้ยนี่มานั่งตรงมุมนี้เลยมานั่งตรงมุมนี้ แล้วขอบอกเลยนะ ขอบอกเลย ผมอยากจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยคือแม่งมาถ่ายทำตรงนี้คือวันนั้นแม่งหลังเลิกเรียนมาคือแม่งจะมาทำคลิปอยู่นี่เว้ยแต่แม่งเด็กโคตรเยอะแม่งไม่รู้ว่าจะทำคลิปยังไงดูเต็มบริเวณพื้นที่นี่ไปหมดเลยว่าแม่งไม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง กูเลยตัดสินใจที่จะไปถ่ายอยู่ที่สวนก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละวันนี้ครับกูมาครับกูพร้อมเลย กูไม่อายครับกูมาครับอันนี้อันนี้กูมา คลิปนี้กูบอกเลยโคตรสุดใจเดี๋ยวตามผมไปผมพาเข้าไปดูในโรงเรียนครับ นี่เป็นโรงเรียนน้องผมครับแม่งกูพูดไปหลายคลิปมากเลยไอ้เหี้ยไอ้หน้าหี ไอ้หน้าหีครับ แม่งเรียนแบบลุงโทนี่จัดไอ้เหี้ย นี่ครับโรงเรียนครับบ้านบัววัด ตอนกลางวันก็คิดว่าจะมาถ่ายแหละแต่ว่าว่าแม่งมันคือมันถ่ายไม่ได้ คือแม่งคุณครูเข้ามากูรอจังหวะนี้จะมาถ่ายแต่แม่งกูไม่ได้มาประจานโรงเรียนนะกูจะกูก็ขอโทษครับพี่ก็จะมาตั้งใจทำคลิปครับไม่มีอะไรหรอกอุเบ๋ เดี๋ยวเราจะทำคลิป เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำครับแล้วเราจะพาไปดูห้องน้ำ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนี่ ห้องน้ำครับห้องน้ำอุ้ยกล้อง เดี๋ยวกูพา เฮ้ยกูลืมไปตรงนี้มันมีหมากูต้องเดินมาเงียบๆครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจานทุกคน เป็นที่ล้างจานเดี๋ยวกูพามาดูตรงนี้ นี่ครับห้องน้ำ ก็เป็นห้องน้ำบ้านๆครับก็ไม่ได้ห้องน้ำอะไรเป็นห้องน้ำบ้านๆปลั๊กไฟสว่างไหมเนี่ย เฮ้ยเขามีระบบมอเตอร์อยู่ อันนั้นก็เป็นห้องน้ำฝั่งนึงเดี๋ยวตามมาครับเดี๋ยว พาไปดูฝั่งนู้น มึงต้องเชื่อกูนะแม่งกูโคตรสุดใจเลยแม่งไม่ได้ทำคลิปมาเป็นปีนะ กูบอกเลยคลิปนี้แม่งไม่สะท้อนก็โคตรจบอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะไม่เผ็ดเผ็ด ป้าครับผมขอสั่งเผ็ดหน่อยแก้วนึงเฮ้ยไม่ใช่ไม่มีคน sorry เมื่อกี้กูก็บ้านะกูไปสั่งเผ็ดไม่มีคนนะเนี่ย โรงเรียน บ้านนาห้วย พูดผิดครับโรงเรียนบ้านนาห้วยแขนครับไม่เชื่อก็ดูหลักฐานเลยไหม elephant เลยตัวใหญ่เลย elephant มีใครอยู่ไหนวะ sorry ครับเรียกไม่ได้ตั้งใจที่จะขอนะ รู้สึกว่าคลิปนี้แม่งกูมากดสติดกูจิบหายแล้วไอสัตว์สุนัขไอเหี้ยไอเหี้ยแม่งกูเจอกูเจอพญาเต่าควายมึงเห็นไหมพญาเต่าควายอยู่นู่น ใครไม่รอดก็ไม่รู้แหละครับคลิปนี้ ผมขอบอกเลยว่าผมเคยมาทำคอนเทนต์ที่นี่ตอนเย็นคือมาล่าท้าผีว่าจะเจออะไรไหมแต่แม่งเสือกได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากห้องน้ำตรงนู้นแล้วกูแม่งวิ่งจากตรงนู้นไปบ้านเลยกูปิดคลิปเลย ทุกคนสามารถไปดูในคลิปที่ผมทำได้ทุกคนแบบว่าโคตรน่ากลัวคือมาตัวคนเดียว แม่ง มาทำที่นี่คนเดียวครับคือมาคนเดียวแล้วเนี่ย แล้วตอนนั้นคือผมจะขึ้นไปด้านบนเลย มันขึ้นไปไม่ได้ตอนนั้นก็จะขึ้นไปอ่ะขึ้นไปไม่ได้ คือกูก็มาทำคลิปอยู่นี่แหละแล้วตอนนี้กูก็วิ่งจากนี่กลับบ้านไปเลย กูบอกเลยแม่งโคตรน่ากลัว เขาสงสัยกูหรือเปล่าว่ากูมาทำที่อะไร ก็คงไม่เป็นไรหรอกว่าโรงเรียนไม่เสียหายหรอกทุกคนโรงเรียนไม่เสียหายโรงเรียนถ้าโรงเรียนเสียหายกูคงวิ่งหนีแหละ เขามองกูเต็มเลยเอ้ยไอ้เฮียนี่มันมาทำอะไรวะ อย่าเสือกครับเรื่องของกูครับอย่าเสือกห้ามเสือกเด็ดขาดครับห้ามเสือก อะไรเนี่ย เฮ้ยกล้องเป็นไรวะ หัวใจ ให้หนูด้วยเถิดหนูออกไปเล่นนอกบ้านไม่ได้เพราะเหม็นบุหรี่ไม่ผิดกฎหมายครับบุหรี่ถูกกฎหมายแน่นอนหนูจ๋าบุหรี่ถูกกฎหมายครับบุหรี่ถูกกฎหมาย บุหรี่ไม่ผิดครับถ้าน้องจะไปไหนน้องก็ไปเลยพี่ไม่ว่าพี่ไม่ว่า บุหรี่ถูกกฎหมายทุกคนก็ไม่เหลือไอ้สัตว์แต่ขอบอกเลยว่าบุหรี่ไฟฟ้าแม่ง คือถ้าตำรวจเจอนะเว้ยขอบอกตรงๆ แม่งถ้าตำรวจเจอแม่งคือแม่งมึงโดนจับแล้วไอ้เหี้ยคือมึงจับ ตอนนี้ผมไม่ได้มากับใครนะผมมาคนเดียวครับผมมาคนเดียวดูรอบข้างไม่มีใครเลย ที่ที่ถ่ายแบบนี้ก็คือผมไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองแล้วคือผมจะถ่าย วิวธรรมชาติของโรงเรียนอยากให้รู้ว่า มันเป็นยังไงก็คือฝนมันเพิ่งหยุดตกนะทุกคนฝนมันเพิ่งหยุดตก คือมันตกประมาณเลยว่าช่วงบ่ายเราก็จำไม่ได้ว่าตกประมาณไหน ไอ้เหี้ยกล้องเป็นไรวะ ที่หมุนกล้องไม่ครับได้แล้ว กูบอกเลย คลิปนี้ กูบอกเลยแม่งไม่มีหาเหี้ยอะไรครับกูบอกเลยแม่งไม่มีเหี้ยอะไรแน่นอน กูบอกเลยแล้วมึงเชื่อไหมคนเขาดูกูเยอะ โย่ ว่าจะซีว่าจะฟังแกถ่ายด้วย ไม่รู้ บอกเลยคลิปนี้กูต้องสุดเฮ้ยอันนี้ต้นหมากหรือเปล่าวะ เนี่ยมันมันเป็นเม็ดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ ทุกคน ต้องรู้นะวันนี้คือต้นสับปะรดสายพันธุ์ใหม่ผลิตออกมาแล้วจากประเทศไทยทุกคนกินได้หอมอร่อยเอาไปปั่นทรงเครื่องได้อร่อยมาก แม่งใครเชื่อกูก็บ้าแล้วไอ้เหี้ย ก็ขอโทษครับก็พูดไปเล่นก็อยากให้คลิปนี้มันเจริญ ดูตลกเถิดเทิงเนาะ เป็นสิบล้อไฟสามซ่าเหี้ย ก็ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปที่เก่าดีกว่า บอกเลยตั้งแต่ที่ กูได้ทำคลิปตั้งแต่วันนั้นแม่งคือ มาล่าท้าผีอยู่นี่ กูแม่งกูได้ยินเสียงเหี้ยไม่รู้แล้วกูวิ่งไปนั่นมึงคิดดูแม่งหอบเตะตายเหี้ยกูแบบ <laughs> แม่งโคตรน่ากลัวอุ้ยกล้อง กูต้องจับกล้องนี้แล้วก็ขอโทษครับกล้องพลิกกล้องพลิก จุดรับส่งนักเรียน จุดรับส่งนักเรียนครับ จุดรับส่งนักเรียนจากจุดรับส่งนักเรียนกลายเป็นจุดรับส่ง แม่ พูดผิดจุดรับส่งนักเรียนจากคำว่านักเรียนกลายเป็นส่งนักเลงครับเขาว่าเอานักเรียนออกนักเลงโรงเรียนนี้จะไม่มีนักเรียนอีกครับโรงเรียนนี้จะมีแต่นักเลงครับนักเลงตีกันมั่ว นี่ครับห้ามสูบบุหรี่ครับไปที่ไหนก็ห้ามสูบบุหรี่ จากคำว่าห้ามสูบบุหรี่จะกลายเป็นว่าสูบบุหรี่ครับจากคำว่าห้ามสูบบุหรี่จะกลายเป็นว่าสูบบุหรี่ก็ขอโทษขออภัยกูไม่ได้มาทำคลิปแบบกวนประสาทแล้วกูมาทำให้ระเบิดเติมเติมตุ้มตามนะครับเรากูเรามาทำคลิประเบิดเติมเติมตุ้มตาม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดส้นตีนกดหน้าหีกดแข้วกดขี้แข้วฟันเหลือง กดแม่งให้หมดทุกอย่างไปเลย แม่งเขามองกูอันนี้เป็นสนามเปตองเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้มีเหี้ยอะไรบ้างวะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากระเป๋าเหี้ยนี่มีอะไรบ้าง พร้อมครับพร้อมเปิด แท้แดงหุ้ยแม่งจริงเงินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อย ไม่ใช่แล้ว ดูดูดิดูดูมันเลี้ยวดิ แรงแรง บอกเลยว่าสิบล้อแม่งโคตรสุดใจก็ต้องบอกจริงๆดุดันไม่เกรงใจใครสิบล้อสุดใจอีหลี นี่ก็เป็นสนามตะกร้อครับแต่ก่อนแม่งจะมาเล่นกันเต็มตรงนี้เลย แล้วบอกเลยแม่งกูไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่วันนั้นมากูก็เลยตัดสินใจที่จะไปทำคลิปอยู่สวนอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละไอ้เหี้ย ก็รู้กูมาเฉลยครับคลิปนี้กูมาเฉลย เปิดเทอมแม่งกูไม่ได้ถ่ายแน่ไอ้เหี้ยกูโดนวัยรุ่นดักอยู่ที่นี่แน่นอนไอ้เหี้ย ก็สวัสดีครับอยู่กับตี๋ซาช่านะครับวันนี้ผมก็มาทำคลิปหัวป่วนประสาทตุ้มเปลือครับมาทำคลิปประดานโรงเรียนกู เฮ้ยอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ บอกเลยผมมาถ่ายคอนเทนต์คลิปนี้เป็นครั้งแรกนี่ครับนี่มาดูครับมาดูกินได้ครับกินได้ ถ้าใครไม่รู้จักต้นนี้ผมบอกเลยว่าไปเกิดนะครับเป็นต้นมะยมครับกินกับอะไรวะ กินกับเกลืออร่อยครับกินกับเกลืออร่อยแต่ผมจะไม่เด็ดว่ามันไม่ใช่ของเรา ต้นมะยมครับโรงเรียนก็ปลูกไว้ นี่เป็นศาลา สวนส้มนะครับคือแถวนี้อ๋อคือเข้าใจแล้ว ตรงนี้จะเป็นสวนเออตรงนี้จะเป็นสวน นี่เขาเขียนไปอยู่ศาลาสวนส้ม นี่ แม่งไม่แม่งคือผมไม่มีอะไรทำจริงๆเว้ยแล้วผมแม่งมาถ่ายคลิปวันนี้คือ แม่งไม่มีหาที่อะไรทำเลยคือมามาตั้งใจที่จะมาถ่ายคลิปอย่างเดียว แล้วตอนกลางวันน่าจะมาทำคลิปแต่แม่งเขามาประจำการที่นี่ไงไม่รู้ว่าเขามาทำที่อะไรก็พวกคุณครูอะไรอ่ะก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำคลิปอยู่นี่เลยแล้วก็ได้ลงคลิปวันนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นประมาณห้าวันนะครับก็จะลงคลิป ก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกผมขอบอกว่าตั้งแต่ที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาเนี่ยคือแม่งคิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงๆว่าจะทำคอนเทนต์เหี้ยอะไรคือคิดไม่ออกครับเออก็เออคิดได้แล้วก็มา ทำคลิปโรงเรียน นะครับแล้วก็รอรับชมกันว่าคลิปนี้จะสนุกแค่ไหนผมก็ถ่ายสนุกแล้วแหละ ผมขอบอกเลยแม่งกูทำคลิปที่มีความรู้มีสาระแม่งคนเสือกไม่ดูอ่ะทำยังไงได้ทุกคนก็เออคงนั่นแหละกูก็ต้องร้องไห้งอแงกันต่อไปกูก็ต้องท้อแหละไอ้เหี้ย กูบอกเลยแต่ละคนแม่งคือ YouTube ถ้าจะทำจริงๆแม่งมันต้องทำคลิปที่มีสาระเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมเดินไปด้วยแล้วคุยไปด้วย มันจะ ได้ดูธรรมชาติคือผมบอกเลยว่า สิ่งที่ผมได้ทำ YouTube อ่ะตั้งแต่ตอนที่ผมเข้าโรงเรียนม สี่ เริ่มต้นเลยนะครับถามว่าท้อไหมคือมีท้อบ้างครับตอนนี้คนดูแม่งไม่มีแม่งหายไปไหนไม่รู้ไม่ใช่ติดตายแล้วที่ไหนก็ไม่รู้ ผมบอกเลยว่านะครับหลังจากที่ผมได้ทำ YouTube เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง ผมบอกเลยนะหลังจากที่ผมได้ทำ YouTube มาเป็นครั้งแรกเนี่ยคือประสบการณ์ที่ผมได้ทำเนี่ยคือ อยากให้ความรู้แต่แม่งกูเสือกไม่มีความรู้ให้นะครับแล้วก็คนเสือกไม่ดูแต่ว่าทำไมทำไมทำไมคนไม่ดูคลิปกูวะแม่งกูเราไปเกาหัวไปเกาตูดไปเกาด่าแม่งเกาทุกอย่างเลยอีเหี้ยเอานี้ไป กูบอกเลยนะแม่งคลิปนี้แม่ง คือบอกเลย แม่งทำยังไงก็ได้แม่งให้มีคนดูแม่งแต่คนเสือกไม่ดูเดี๋ยวกูขออนุญาตตั้งกล้องใหม่ เดี๋ยวผมจะได้อธิบายชัดๆเลย ผมจะบอกว่า ไอ้หน้าหี แม่งไอ้มึงบีบรถแล้วมึงไม่ ขอโทษผมก็พูดวาจาไม่ดีนะครับก็ขอโทษขอไป การที่จะทำ YouTube เนี่ยทำยังไงให้สำเร็จครับผมจะขอบอกว่าผมบอกไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวของคนว่าจะขยันไหมมากสุดแค่ไหนครับอย่างเช่นตัวตัวผมเนี่ยคือแม่งกูทำมาเป็น เดือนแล้วแม่งหนึ่งเดือนแม่งผมก็อดทน รอเวลานะครับก็ได้สำเร็จจริงๆยอดดูก็วู้ดีใจดีใจครับดีใจ ก็ ก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะมีผมไปดูหลังบ้านมันสำเร็จแล้วครับก็อันนี้ก็ยังไม่สำเร็จก็ผมก็รออดทนต่อไป สำหรับสิ่งที่ผมอาจจะไม่ชอบแต่ว่า ผมจะจะบอกว่าผมเป็นคนที่ทำคลิปไม่เก่งอธิบายไม่เก่งทำคอนเทนต์ไม่เก่งไม่รู้ว่าจะเอาความรู้อันไหนมาทำคือทำคลิปไปเยอะแล้ว <coughs> นั่ง โอ้ย กูไม่มีน้ำลาย แม่งน้ำลายแม่งแหบคอกู คือทำคลิปไปแล้วหลายคอนเทนต์มากคือคิด คิดไม่ออกจริงๆนะครับ คือแม่งไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร แต่ว่าวันนี้ก็ได้มาทำคลิปที่โรงเรียนแหละ ก็จะมาพูดถึงการทำ YouTube ทำไมถึงไม่มีคนดูอะไรประมาณนี้ ก็ก็ขอบอกว่ามันแล้วแต่คนว่าคนจะดูยังไงครับ คือเราทำคอนเทนต์ได้สนุกแค่ไหน แล้วหน้าปกก็ใช่ครับ หน้าปกเนี่ยเป็นสิ่งที่ คนเขาจะสนใจและดึงดูด คือหน้าปกเนี่ยเราต้องทำให้ คนดูมากที่สุด คือเราต้องดึงดูดหน้าปกให้เขาเนี่ยดูคลิปเรามากที่สุด นี่ดูดิบรรยากาศโรงเรียนรถสิบล้อเยอะมาก แล้วขออนุญาตถ่ายครับ นี่ครับมีรถมีห้อรถไฟครับรถรถถังครับ เห็นไหมเห็นรถถังไหม วิธีการทำ YouTube ไม่ยากครับ นี่ก็ดูผมเอาเอาผมทำไง ก็ถือว่าผมสอน เนี่ยก็มีเด็กมาครับ ก็มีเด็กมา เห็นไหมเห็นเห็นรถน้ำมัน นี่ ก็ไม่ใช่รถถังครับ ก็รถน้ำมัน ไอ้เหี้ยมึงกวนประสาทกูนะไอ้สัตว์แม่งกูกูตบตายเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งแม่งเด็กมาเยอะจริงๆไอ้เหี้ยกูกูต้องย้ายถิ่นแล้วกูต้องย้ายถิ่น กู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 ขอนี้ครับกูย้ายกูย้ายถิ่นกันคือแม่งกูบอกเลยว่าแม่งเด็กแม่งชอบกวนประสาทเหี้ยไม่ได้โทษเด็กนะครับก็เด็กไม่ผิดอะไรน้องน้อย ผมบอกเลยนะการทำ YouTube มันแล้วแต่คนว่าจะทำยังไงทุกคนก็อยู่ที่ความขยันหมั่นเพียรครับถ้าใครจะท้อก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็มาถ่ายโรงเรียนแหละก็ไม่มีอะไรมากอู้ธรรมชาติสวยมาก เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายที่ เออ ที่ไหนสักแห่งอะแต่ไม่บอก เด็กมันไปแล้วขออนุญาตตั้งกล้องขออนุญาตตั้งกล้อง <coughs> เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังถ้าจะทำ YouTube จริงๆเราต้องมี อะไรสักอย่างที่เราจะมาทำคลิปนะครับ หนึ่งเลยนะครับหนึ่ง เราจะคิดคอนเทนต์อะไรว่าเราจะทำคลิปอะไรเราต้องคิดก่อนนะครับสองชื่อเรื่องว่าเราจะตั้งยังไงให้มันดูดี สามหน้าปกคลิป หน้าปกคลิปทำยังไงก็ได้ให้ดึงดูดคนมากที่สุดไอ้หน้าหี สี่ การตัดต่อวิดีโอไม่ยากครับมึงมึงแค่ไปหาในแอป Play Store เท่านั้นมึงเขียนว่าไม่สิ มึงพิมพ์ว่า แอปตัดต่อ YouTube แล้วมึงเลือกเอานะครับเอาแอปที่ดีที่สุดไอ้หน้าหีก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คน ไลค์กดไลค์ให้กูคนละหนึ่งไลค์ไม่แม่งไม่มีใครกดให้กูเลยไอ้เหี้ย <laughs> กูพูดกวนตีส้นตีนไป <laughs> ขอโทษขอโทษ โอเค ครับคลิปนี้ ไม่มีหาเฮียอะไรหรอกคลิปนี้มาปวดประสาทโรงเรียนเฉยๆแหละ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสใหม่นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายขากลับเลยดีกว่าอันนี้คือจบคลิปแล้วนะคือจบคลิปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสคลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับว่าเราจะมาทำคลิปอะไรแล้วเราเจอกัน เราเจอกันนะครับเราจะเจอกัน เสียงหรือว่าเจอไว้ งั้นแล้วเราจะกลับบ้านครับกลับบ้าน กูบอกเลยเขามองกูเต็มอ่ะเดี๋ยววัดพระทะลุ สาธุสาธุ ผมมาที่นี่ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ไหว้พระหรอกเพราะนี่ครับปรับปรุงใหม่ นี่สิงสาครับสิงสาสนามเล่นครับสนามเล่น ถ้าจะพูดภาษาจริงๆเนี่ยอันนี้กูกูพูดกวนส้นตีนนะสิงสาถ้าจริงๆก็ชิงช้าครับชิงช้าแต่กูกูกูพูดกวนส้นตีนเลยเฮีย เฮ้ยกูลืมไปมันมีมันมีมันมี butterfly ว่ะ butterfly ก็คือหมาแหละถ้าหมาภาษาอังกฤษก็เรียกว่า ก็ dog เลยครับทุกคนแต่กูเรียกกวนส้นตีนไง butterfly แล้วเราจะกลับบ้านกันทุกคน นี่ครับสนามเด็กเล่นอีกที่หนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่นู่นครับอีกฝั่งหนึ่ง เราจะกลับบ้าน นี่ก็เป็นสนามเล่นที่เด็กเขามาเล่นครับนี่ นี่เลย ตอนนี้เราก็จะพร้อมจะกลับบ้านแล้วผมจบคลิปแล้วนะผมจบคลิปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวกำป้าผมนะครับเอ้ยกำป้าผมมาสั้นก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าเก่าอยู่แล้วเก่าครับร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าป้าผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูดูไก่ครับไก่ ไก่ตีครับเป็นไก่ชนบทพื้นบ้านพื้นเมืองครับ รู้สึกว่าแม่ง กูพูดไม่ชัดเลยแม่งกูกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้แม่งน้ำลายแม่งก็แทบไม่มีเหี้ย กูบอกเลยคลิปนี้กูบอกเลยต้องสุดใจครับคลิปนี้ กูต้อง สุดใจ ครับ เป็นหอพักชนบทตามพื้นบ้านพื้นเมือง อันนี้ก็ตู้ซักผ้า ของหอพักเนี่ย ผมต้องระวังโทรศัพท์นะกลัวโทรศัพท์ตกน้ำ เขามองกูเต็มเลยเหี้ย เขาไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ากูมาทำเหี้ยอะไรก็มึงไม่เคยทำอย่างนี้สัตว์โย่มันจะฟักอยู่ เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าป้าผมนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ผมจะไม่เข้าไปด้านในเพราะว่ากลัวงูกลัวตะปูครับ เดี๋ยวผมพาไปดูมันแม่งเหม็นกลิ่นสาบ แถวเนี้ย เขามองกูเต็มเลยเฮีย ก็บอกแล้วคลิปนี้กูต้องสุดใจแบบไม่มีหาเฮียอะไรหรอก เดี๋ยวกูพามาดูร้านก๋วยเตี๋ยวป้ากูร้านเก่าด้วย สมัยโบราณยันสุดสมัย เฉียดเฉียด เฉียด เฉียดครับไม่มีอะไร เราทำคลิปยังไงเราไม่เราไม่เฉียดครับเราไม่เฉียด เราพามาดูร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าครับ เดี๋ยวขอยัดเข้าหน่อยเด้อขอยัดเข้าหน่อยเด้อ เดี๋ยวกูพาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าครับแต่กูจะไม่พูดแรงเกินไปเพราะว่ากูเฉียดนะครับตัวกูเฉียด เดี๋ยวพาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแต่ผมจะไม่เข้าไปข้างใน เห็นไหม ตรงนี้ กูต้องบอกเลยว่า ตรงนี้จะเป็นป่าครับในห้องน้ำนี้ไม่เกี่ยวตรงนั้นจะเป็นป่า คือต้นไม้นั่นแหละก็หลังๆตรงนี้จะเป็นที่ล้างจาน นะครับด้านหน้าก็จะเป็นที่กินติดกับร้านส้มตำ มาก่อนร้านส้มตำอีกด้วยซ้ำไปครับก็เก่าและไม่ได้ขายครับตอนนี้ก็อยู่สภาพ ปกตินะครับก็ไม่ได้อะไร นี่ครับนี่นี่เห็นไหมครับนี่ครับบ้านผม ติดกับบ้านนี่เลยนี่ก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าของป้าผม ครับกับแม่ อ่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ ไม่มีอะไรหรอกนะครับก็ไปถ่ายคลิปโรงเรียนก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอกดคนละหนึ่งไลค์ กดไลค์กด subscribe กับคลิปตี๋ซาช่าไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย แหวะ